สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาเล่าถึงอาการนิ้วล็อคของลูกสาวนะคะว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะ สาเหตุนะคะก็เกิดจากการเรียนออนไลน์นะคะ เลยทำให้นิ้วล็อคค่ะ ลูกสาวนะคะจับทั้ง iPad ทั้งมือถือนะคะ อยู่ท่าเดียวเป็นเวลานาน แล้วก็ลูกไม่ค่อยได้ขยับนิ้วเท่าไหร่ จนทำให้เกิดอาการปวดนิ้ว นิ้วชา แล้วก็จนนิ้วงอ อย่างลักษณะที่เพื่อนๆเห็นกันนะคะ ลูกไม่สามารถที่จะเอานิ้วเข้า เอ่อ เหยียดตรงเองได้นะคะ จนต้องใช้อีกนิ้วนึงช่วยดันขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่าอาการเบื้องต้นเป็นอย่างไรนะคะ และอาการนิ้วล็อคนั้นมีทั้งหมดกี่ขั้นด้วยกันค่ะ อาการนิ้วล็อคนะคะจะมีทั้งหมดสี่ขั้นด้วยกันค่ะ อาการขั้นที่หนึ่งนะคะ จะมีอาการเจ็บที่โคนนิ้วและนิ้วชาค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะกว่าจะรู้ตัวอีกทีนะคะ ก็กระโดดข้ามขั้นไปขั้นที่สอง ขั้นที่สามกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ มีอาการสะดุดเวลาเราเหยียดนิ้วนะคะ แต่ก็สามารถเอานิ้วขึ้นเองได้ค่ะ ขั้นที่สามนะคะ กำมือแล้วนะคะ เวลานิ้วงอไม่สามารถเอานิ้วขึ้นเองได้นะคะ ต้องช่วยโดยการง้างค่ะ หรือต้องช่วยงัดนิ้วขึ้นค่ะ ขั้นที่สี่นะคะ ไม่สามารถกำมือได้สุด หรืออาจจะมีข้อนิ้วนิ้วงอทำให้ผิดรูปร่างได้ค่ะ หลังจากเช็คอาการนะคะ ลูกสาวก็อยู่ในขั้นที่สามแล้วนะคะ เราจึงต้องพาลูกไปพบแพทย์กันค่ะ หลังจากที่คุยกับคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ทั้งคำปรึกษาและคำแนะนำจากคุณหมอมากมายเลยค่ะ คุณหมอก็ให้เราทำกายภาพเบื้องต้นนะคะ รักษาปฐมพยาบาลเบื้องต้นไปก่อนที่จะเจอคุณหมออีกครั้งหนึ่งค่ะ มีทั้งยาทาและก็ยาคลายกล้ามเนื้อที่อักเสบนะคะ ทานร่วมด้วยค่ะ หลังจากกลับมาที่บ้านแล้วนะคะ เราก็ได้ทำตามที่คุณหมอแนะนำแล้วก็เพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ที่ให้คำแนะนำมาพวกเราก็ทำตามดังนี้เลยค่ะ แช่น้ำอุ่นจัดเช้าเย็นนะคะ หากไม่มีเวลานะคะ ให้แช่เวลาไหนก็ได้ค่ะ ขอวันละครั้งแค่นั้นพอค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ เราแช่น้ำอุ่นนะคะ นิ้วเราก็ต้องขยับไปด้วยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เพื่อนน้องสาวเขามีความชำนาญด้านการนวดนะคะ แนะนำว่าให้ช่วยนวดผ่อนคลายเส้นนะคะ มันจะช่วยทำให้เส้นคลายได้นะคะ ที่ล็อกอยู่ทำให้นิ้วเราจะขยับได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทายาบริเวณที่ปวดค่ะ คุณหมอก็จัดยาทามาให้ด้วยนะคะ แต่เราจะไม่นวดแรงนะคะ จะทายาแล้วก็นวดเบาๆตามข้อนิ้วค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ขวัญกำลังดามนิ้วลูกอยู่นะคะ เดี๋ยวจะบอกค่ะว่าทำไมถึงต้องดามนิ้วไว้นะคะ ในขณะที่เรารอที่ดามนิ้วนะคะ สั่งออนไลน์ไปนะคะ มันต้องใช้เวลา สองถึงสาม วันกว่าของจะมาถึงนะคะ ขวัญก็เลยใช้ไม้ไอติมกับผ้าพันแผลนะคะ ล็อกนิ้วลูกไว้ค่ะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นกันเนี่ยค่ะสาเหตุที่ต้องดามนิ้วนะคะ ลูกบอกว่านะคะ ตอนกลางคืนเนี่ย นิ้วเขาจะเข้างอเข้าหาตัวเองนะคะ จะล็อกโดยอัตโนมัติค่ะ พอตื่นเช้ามาลูกจะปวดมากๆนะคะ เวลาช่วยเขาดันนิ้วออกมาหรือง้างนิ้วลูกออกมาค่ะ เราจำเป็นต้องดามไว้นะคะ แต่เราจะดามนิ้วไว้เฉพาะตอนนอนอย่างเดียวค่ะ ในเวลาปกติเวลาลูกเรียนหรือว่าลูกช่วงพักนะคะ ลูกก็จะมาฝึกการงอนิ้วหักนิ้วแบบอย่างที่ในภาพที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ลูกก็จะฝึกอย่างนี้ตลอดเวลาค่ะ หลังจากทำกายภาพเบื้องต้นนะคะ แช่น้ำอุ่น ทายาคลายกล้ามเนื้อนะคะ และทานยาลดอักเสบทำแบบนี้เป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์นะคะ จะหายไหมต้องติดตาม อี พี หน้านะคะ เพราะว่ายังไม่ถึงวันนัดนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปหาหมออีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ต้องไปพบแพทย์ครั้งที่สอง และต้องฟังคำวินิจฉัยของคุณหมออีกทีหนึ่งค่ะ